สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็ เรามาลองถามไพ่กันดีกว่าว่าคนในใจคุณเนี่ยเขาอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณว่าอะไรนะคะ เหมือนเป็นข้อความจากเขาถึงคุณนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นการ มันเป็นการบอกที่เคไม่รู้ว่ามันจะมาจากตัวเขาหรือว่ามันจะมาจากจากการที่ไพ่อยากบอกคุณว่าเขาอยากบอกคุณว่าอะไรนะคะมาลองดูกันนะมีการ์ดสี่ใบเป็นตัวแทนไพ่สี่กองให้เลือกกองที่หนึ่งเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอคือฝั่งนี้นี่กองที่หนึ่งนะคะสอง สามแล้วก็สี่ลองเลือกได้เลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กองที่หนึ่งตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะพฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็มองว่าเป็นมิถุนตุล นะคะและ เมษ หรือเป็นเมษในเวอร์ชั่นที่ ไม่อยากคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขานะคะถามว่าเขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรจากหน้าไพ่นะคะ ตัวเขาอะ อยากบอกคุณว่า เขา รู้สึกว่าเขาไม่มีไม่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วเขาก็ เขาไม่มั่นใจในตัวเองในหลายๆเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาอายุสถานะเรื่องการงานหรืออะไรเงี้ยมันเลยทำให้ตัวเขาค่อนข้างเครียดแล้วก็คิดมากในช่วงนี้มีเรื่องหลายๆเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาเองอะ self-esteem ต่างๆอะไรเงี้ยสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เขาเครียดแล้วก็คิดคิดเรื่องของตัวเองเยอะมากเลยถ้าเกิดว่าเขาจะเงียบหรือหายไปหรือขอช่องว่างขอระยะ ห่างขอให้แบบ เว้นระยะห่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ ขอให้เข้าใจเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับบางผู้บางคนอ่ะเขา ไม่อยาก spend money เยอะไม่อยากใช้เงินเยอะในในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเพราะว่า มีรายจ่ายเยอะแล้วหรือใช้เงินไปเยอะแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ในในช่วงนี้นั่นเอง นะคะในช่วงนี้คือประมาณแบบสองสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะในช่วงเวลาเนี้ยเขามีเรื่องให้เครียดให้คิดเยอะ นะคะก็ถ้าเขามีระยะห่างบ้างหรือว่าคุยน้อยลงหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรประมาณเนี้ยนะคะโอเคขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กองที่สองตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มีนกรกฎ อืม มิถุน ตุล กุม สิงห์ มังกร ธนูนะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขา เขาอยากบอกคุณว่า เขาไม่รีบนะ แล้วก็เขาอาจจะ วิธีการพูดหรือการกระทำของเขาอะค่ะ บางทีมันอาจจะไม่ทันใจหรือไม่ถูกใจคุณ มันอาจจะไม่ได้รวดเร็ว มันอาจจะแบบ สมมุติคุณคาดหวังว่าคุณจะได้แหวน อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้แค่คำพูดคำชมที่น่ารัก คุณคาดหวังว่าคุณจะได้ คุณจะได้ดอกไม้ช่อโต คุณอาจจะได้แค่ดอกไม้หนึ่งดอกสองดอก อะไรอย่างเงี้ย คือเขาอยากบอกให้คุณรู้ว่า หลายๆอย่างอะ เขาอยากค่อยเป็นค่อยไป เขามีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้กับคุณเสมอแหละ แล้วใน ในใจเขาในหัวเขาใน plan ของเขาอะค่ะ เขาเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคุณเยอะมากนะ แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องมานั่งบอกคุณว่า เฮ้ย เขาจำนั่นจำนี่เกี่ยวกับคุณได้ เฮ้ย เขา เขารู้นะว่าคุณชอบอันนี้ เขารู้นะว่าคุณ expect อันนี้ตอนปีใหม่ ตอนคริสต์มาส นู่นนี่นั่น คือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะมานั่งพูดนั่งเล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอยากให้คุณรู้ว่าเมื่อมันถึงเวลาของอะไรบางอย่าง เช่น วันเกิด เอ่อ วันครบรอบ หรือเมื่อเราสองคนรู้จักกันมากพอ เมื่อมันถึงเวลาที่เหมาะสม เขาจะทำให้มันชัดเจนเอง เขาจะพูดเอง เช่น สมมุติคุยกันไปสามเดือน แล้วเขาแบบ เออ โอเค มันคือช่วงเวลาที่มันโอเคแล้วแหละ ก็เป็นแฟนกันไหม อะไรเงี้ย คือเขาจะทำเองให้มันชัดเองอะค่ะ แบบไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆดูกันไป ทุกอย่างมันมีเวลา มีจังหวะของมัน ถ้าจังหวะที่รู้สึกใช่ เขาจะพูดแล้วเขาจะทำให้เอง ประมาณเนี้ยค่ะ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ว่าใจคุณต้องการอะไร ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ว่าคุณรีบ หรือว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ว่าคุณคาดหวังนู่นนี่นั่น เขารู้นะคะ แต่ว่าคือมันก็มีจังหวะของมันน่ะ เขาก็รู้สึกว่า เออ ถ้ามัน feel it หมายถึงว่าถ้าเขารู้สึกรักคุณมาก แล้วมันจังหวะมันได้ อะไรเงี้ย เขาก็แบบ เออ เป็นแฟนกันไหม อะไรเงี้ย คือเขารู้ เขารู้ทุกอย่างดี เออ มันเป็นประโยคแบบว่า I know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  ประมาณเนี้ย <laughs> เค้กไม่รู้จะอธิบายยังไง เออ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ใน ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง อะไรเงี้ย เออ เขาอยากให้คุณรู้ประมาณนี้นะคะ โอเค ไปต่อกันเพื่อที่เลือกกองที่สาม หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็พฤษภมังกร อืม อืม ธนู ประมาณนี้นะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขา เขาอยากบอกให้คุณรู้คร่าวๆว่า ที่ผ่านมาเขาเหนื่อยมากกับชีวิตหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ กับความรักคนรอบข้างครอบครัวหรืออะไรก็ตามเขาเหนื่อยมาก ตอนนี้เขาอยากรีแลกซ์ แล้วเขาก็อยากชิลๆ อยากสบายๆ เอ่อ ตามหน้าไพ่เขาไม่ได้พูด specific หรือว่าเจาะจงถึงตัวคุณน่ะนะคะ ที่ขอเปิดไพ่เพิ่ม อืม เขาอยากสบายสบาย ยังไม่อยากเร่ง ยังไม่อยาก ยังไม่อยากรีบอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องอื่นๆในชีวิตเขาตอนนี้คือเขา เขาอยากนั่งชิลๆอย่างเงี้ย อยากชิล อยากกิน อยากนอน อยาก play sport อยากทำอะไรตามใจตัวเอง อยากมีความสุขแบบนี้ก่อน ยังไม่อยากเร่งรีบ เปลี่ยนแปลงหรือว่าทำอะไรให้มันเกิดขึ้นนู่นนี่นั่น อย่างนะคะ เขาไม่ได้พูดถึงคุณเท่าไหร่ แต่พอเค้กถามว่าแล้วเรื่องคุณล่ะ เขาก็บอกว่ายังไม่รู้ ยังไม่ได้คิด อย่าเพิ่งพูด อะไรประมาณนี้ เขา เขาว่าเขาก็แฮปปี้ดีอยู่ในตอนนี้ และถ้าจะให้เปลี่ยนแปลงหรือคิดตัดสินใจอะไรตอนนี้ เขา เขายังไม่พร้อมยังทำไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าอนาคตอันใกล้เขาจะไม่ ไม่ตัดสินใจหรือไม่ทำอะไรให้มันชัดเจนหรือไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆเขาบอกว่าใครที่อยู่ในชีวิตเขาตอนนี้อ่ะเขาก็คิดมาแล้วแหละเลือกมาแล้ว แล้วก็เขาก็ให้ความสำคัญอ่ะพอสมควรดังนั้นน่ะเวลาที่เขาขออยู่คนเดียวหรือเวลาที่เขาแบบอยากชิลๆไม่อยากออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจเขานิดนึง เออ แล้วก็ถ้า ถ้าคุณคาดหวังการมี status มีสถานะความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปกับเขาอีกขั้นหนึ่ง ถ้าตอนนี้เขามีความสุขมากขนาดเก้าถ้วย คุณจะต้องเป็นคนที่เป็นถ้วยคนที่สิบอะที่เข้ามาแล้วไม่ทำให้เขาเหนื่อย เข้ามาแล้วทำให้เขามีความสุขเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิม เขาถึงจะตัดสินใจเลือก ซึ่งเอาจริงๆอะเขาก็มีแผนเลือกอยู่ในใจของเขาแล้วแหละ ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ ลองดูประมาณ เอ่อ สิบวันถึงสิบห้าวันอะไรเงี้ย ประมาณไม่เกินเดือนหนึ่งอะ เออ เดี๋ยวก็จะได้คำตอบตรงนี้เอง ซึ่งคำตอบตรงนี้เป็นคำตอบเชิงบวกนะ อืม แต่ถ้าคุณรอไม่ไหวแล้วไปเร่งเร้าเร่งหรือแทนที่คุณจะได้ The Sun ถ้าคุณไปเร่งเร้าเร่งหรือแทนที่คุณจะได้ The Sun คุณจะได้ความเสียใจแทนนะคะ ดังนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่า ถ้าตอนนี้เขาอยากอยู่คนเดียวไม่อยากคุยก็ไม่ต้องไปแบบเร้าหรือใดๆ เออ อ่ะ คนที่เลือกกองที่สี่กองสุดท้ายนะคะ มา ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็สิงห์ ธนูมิถุนกันก็ได้นะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาเนาะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าถามว่าตัวเขามีอะไรอยากจะบอกคุณให้รู้ เขาคิดเรื่องคุณเยอะนะ คิดถึงมากด้วย ตั้งแต่เจอกันรู้จักกัน เขาก็รู้ว่าระหว่างคุณกับเขานิสัยก็ต่างกัน นู่นนี่หลายๆอย่างอะต่างกันหมดเลย แต่คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากให้อยู่ข้างๆ โดยเฉพาะถ้าคนที่มีอะไรที่ต่างกันมากอะ ต่างชาติต่างศาสนา อายุต่างกัน ความคิดต่างอะไรเงี้ย เขาชอบมาก เขารู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นบอนด์ที่มองไม่เห็น หมายถึงว่าเป็นสายใยที่มันมองไม่เห็น ด้ายแดงอะไรอย่างเงี้ย เออ เขามองเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณ ก็เดี๋ยวอาจจะขอเป็นแฟนนะคะ หรือไม่ก็ขอแต่งงาน ขอให้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน move in เข้ามาอยู่ด้วยกัน แต่ว่า ลองดูช่วงเวลาเดือนเหล่านี้นะ อ่า มีนานะคะ สิงหา พฤศจิกา หรือไม่ก็ประมาณ สิบ เดือนหลังจากนี้จะเป็นการแบบ เป็นแฟนกัน แต่งงานกัน move in ไปอยู่ด้วยกัน ถ้าไม่ใช่ สิบ เดือนน่ะ ก็เดือนที่บอกอะค่ะ มีนา สิงหา พฤศจิกา อะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นช่วงที่จะได้ move in หรือว่าย้ายไปอยู่ด้วยกัน เขามีความสุขมากเลยตั้งแต่คุณเข้ามาอยู่ในชีวิตเขา แล้วเวลาที่เขาควงคุณไปเจอใครอะ คุณดูดีมาก คุณแบบ คุณทำให้เขารู้สึกว่าคนต้องหันมามองอะ แล้วเขาเป็นคนที่ ดึงดูดคนอื่นอยู่แล้วอะ มีเสน่ห์อยู่แล้วนู่นนี่ ยิ่งพอเขาควงกับคุณ หรือว่าได้เจอคุณ เขายิ่งรู้สึกว่า พูดตรงๆนะ ถ้าในอดีต เขาเคยรู้สึกเสียใจกับอดีตของเขา หรือเคยรู้สึกว่า เออ แฟนเก่าเขานู่นนี่นั่นดีจังเลย แล้วก็เป็นคนที่เขาอยากสร้างอนาคตด้วยนู่นนี่ กว่าเขาจะทำได้ จำ ทำใจได้ กว่าเขาจะมาเป็น The Fool กว่าเขาจะแบบเริ่มต้นชีวิตใหม่ ใช้ชีวิตชิลได้ ไม่เสียใจนู่นนี่ จนเขามาเจอคุณอะ เขารู้สึกว่า ไอ้ที่ผ่านมาที่ไม่ว่าเขาเจออะไรมา มันคุ้มค่ามากเลยที่สุดท้ายแล้วตอนนี้ จังหวะนี้ชีวิตนี้ ตอนจังหวะชีวิตตอนนี้ค่ะ เขาได้มาพบเจอกับคุณน่ะ เขาไม่เสียดายอดีต ไม่เสียดายที่เลิกกับแฟนเก่า ไม่เสียดายที่หย่ากับแฟน เอ่อ ย้ายออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆ คือเขาไม่เสียดายเลยอะ เขา เขารู้สึกว่า เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำอะ มันทำให้เขาได้มาพบมาเจอคุณในวันนี้ แล้วก็ มันทำให้เขามีความสุขมากๆ คุณทำให้เขา คุณเข้ามาเติม ไม่เติมดิ คุณเข้ามาทำให้ชีวิตเขามันมีความหมายอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า ที่ผ่านมาเขาไม่เสียดายเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเขา เพราะมันทำให้เขามีวันนี้ และได้มีคุณในวันนี้ เออ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก ให้คุณรู้นะคะ ว้าว ขอบคุณมากที่เข้ามาฟัง แล้วก็ในประมาณแบบ หนึ่งนาที ห้านาที สิบนาที แปดนาที แปดชั่วโมง แปดวัน แปดสัปดาห์เนี่ย มันจะมีการเหมือนกับอะไรที่ไม่เคยพูดจะถูกพูด อะไรที่ไม่ได้ตัดสินใจจะได้ตัดสินใจ อะไรที่ไม่เคยแชร์จะได้แชร์ได้รู้นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟัง ตัวเขาจะพยายามทำทุกอย่างนะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันไปแบบได้ตลอดรอดฝั่ง เพราะว่า เขาพร้อมแล้วที่จะจริงจัง <laughs> ให้ดูหน้าไพ่อะ <laughs> โอเค ขอบคุณมาก บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ